เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา CHUPA BKK ทองหล่อคลับฮิปฮอปลอยฟ้า ถือฤกษ์ดีจัดงาน Grand Opening A New Era Begins ในคอนเซปต์สาดความมันกระตุ้นจังหวะหัวใจ RHYTHMFLOW ภายในงานพบกับศิลปินคนดังมากมายค่ะ พร้อมกับแขกรับเชิญสุดพิเศษ ศิลปินแรปเปอร์ตัวพ่อสุดร้อนแรง นำทีมความซ่าโดยต้องทูพี ขันเงินไทเทเนียม แท็กทีมมากับจูเนียร์วัชระตำนานแรปเปอร์ของเมืองไทยค่ะ โดยงานเปิดตัวในครั้งนี้ทุกคนจะได้ดื่มด่ำไปกับบรรยากาศที่สนุกสนาน จัดเต็มด้วย production แสงสีเสียงเอฟเฟกต์ตระการตา พร้อมกับเหล่าดีเจชั้นนำของเมืองไทยค่ะ ที่จะมาเขย่า beat ระเบิดความมันแบบ unlimited ตลอดทั้งคืน และการันตีความสนุกที่สุดเหมือนอยู่ในเทศกาลดนตรีระดับโลก ต้องที่ CHUPA BKK ทองหล่ออาคารทีวันชั้น สี่สิบห้า เท่านั้นค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ Chupa ก็มีจัด grand opening ค่ะ ด้วยธีม Rhythm and Flow คือเราก็ตั้งใจทำกันมากไม่ว่าระบบแสงสีเสียงเอยศิลปินเอยที่เราจัดมาวันนี้ก็หวังว่าทุกคนแขกผู้มีเกียรติทุกคนจะชอบกันเอ่อเชื่อว่าร้านที่ทำไฟแบบแบบเราค่ะพอคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่ที่เราทำยังไงก็วันนี้ขอบคุณผู้เอ่อผู้สื่อข่าวทุกท่านนะคะที่ที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ คนอ่าดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ อย่างวันนี้เราก็เป็นเป็น grand วันแรกก็หวังหวังว่าหลังจากนี้ทุกคนจะได้มาลองสัมผัสความสนุกกันอย่างเต็มที่ เพราะว่าเนื่องด้วยเรามีเรามีโซนที่แบบเหมือน secret ด้วยโซน วี วี ไอ พี คือเราเป็นรากค่ะ คือใช้ fiber optic คือเป็นเหมือนรากต้นไม้เอ่อ owner ของที่นี่จะเป็น owner เดียวกันกับของเอ่อมีมี owner บางคนที่เป็นของทีชูก้าค่ะเขาก็วางคอนเซปต์ไว้แต่แรกแล้วว่าทีชูก้าที่เป็นต้นไม้ fiber optic ของชั้น สี่สิบหก ส่วนตรงเนี้ยจะเป็นรากต้นไม้อยู่ชั้น สี่สิบห้า
แล้ววันนี้ก็คือ
ใช่ศิลปินวันนี้
ครับ ก็ทางทาง Chupa ของเรานะครับ ก็ได้จัดทางกลุ่มศิลปินมานะครับ ทั้งหมด สี่ งานนะครับ ก็งานแรก grand grand opening ก็จะมีพี่โต้งกับพี่ขันนะครับ รวมถึงพี่เจล็อกเลยพี่จูเนียร์ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีงานวันที่ เจ็ด กรกฎาคมครับ เป็นงานของพี่โจอี้บอยนะครับ แล้วก็ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเป็นพี่ฟิกกับวันมิวนะครับ แล้วก็วันที่ สี่ สิงหาจะเป็นดาบอยเวครับผม สามารถติดตามได้ที่ Chupa ครับทุกช่องทางเลยนะครับผม
ครับก็ขอบคุณมากครับที่เอ่อนึกถึงพวกเราในวันสำคัญนะครับ Grand Opening วันนี้ก็ร้านสวยมาก แล้วก็ congratulation นะครับ ขอให้ success success แล้ววันนี้พวกเราเตรียมเซตพิเศษมาด้วยนะครับเอ่อ
ค่ะ
เค เอช กับ J-Rock นะครับ พี่เนี่ยพี่ขันนานๆทีจะมารวมตัวกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็บวกกับ Southside ด้วย full team นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สนุกอย่างแน่นอน เต็มที่แน่นอน
ก็ทีมผู้บริหาร Chupa เองนะครับ ต้องการที่จะยกระดับ แล้วก็สร้างปรากฏการณ์ใหม่ ให้กับวงการบันเทิงเมืองไทยให้ทัดเทียมระดับโลกนะครับ เพราะว่าเมืองไทยเองเนี่ยมีชื่อเสียงในเรื่องของด้าน entertainment อยู่แล้ว ที่ Chupa เองมีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติก็ดี ชาวไทยก็ดีหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆ เพราะอาจจะชื่อเสียงเองจากปากต่อปากหรือผ่านโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆนะครับทำให้ Chupa เนี่ยอยู่ใน top list ของคลับที่ต้องมาเยือนครับ ยังไงก็ฝากร้าน CHUPA BKK ไว้ด้วยนะครับ